An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
人間の一番強い力。どんなどんな理由で人間には決められ
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมวิวซังนะครับวันนี้ผมก็จะมา เล่น Allain ชนเลนกับ Biron นะครับหรือว่าตัวละครใหม่นั่นเองมาดูกันนะครับว่า แนวทางการเล่นในเกมนี้นะผมจะสู้ Biron ยังไงนะครับก็ สำหรับ Biron เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ช่วงต้นเกมเนี่ยโหดมากๆเลยนะครับถ้าเราจะไป trade กับเขาตรงๆเนี่ยต้นเกมเราอาจจะสู้ยากนิดนึงนะครับ ต้อง ใช้เชิงสู้กับเขานะครับก็คือเราต้องพยายามเก็บ stack หรือเลี้ยง stack ให้ครบนะครับเราก็จะสู้เขาได้เนาะ เกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่ผมกด solo rank มานะครับผม โอเคฮีปก่อนไป Biron เขาโดนผมเลี้ยง stack นะครับก็ตีไปนะก็เสีย flicker ไปนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับช็อตนี้
それだけが、抗うことだけが、俺が今ここにいる理由だからだ。
อันนี้คือป่าเราจบบนนะครับเราก็สามารถดัก Biron ได้นะครับผมก็ตี creep รอไปนะเรามี stack หนึ่งนะและคีร่าเขาเหยียบ Biron ได้นะโอเคเข้าไป Starburst Stream โอเคเหมือน stack หายพอดีนะแต่ไม่เป็นไรยังเก็บได้อยู่นะครับ ก็เกือบตายเหมือนกันช็อตนี้แต่ก็ได้ kill มานะครับถือว่าคุ้มเนาะผมก็จะกลับไปรีนะครับ ตอนผมกลับมารีเนี่ยตอนผมไปรีเสร็จนะครับก็ทีมเราก็ได้ Dark Slayer ไปนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาตีมังกรนะครับแล้วบีเจนเข้ามาอย่างนี้โดนผม ulti trade เลยนะครับโอเคกด2ไปพยายามตีธรรมดาแล้ว Biron เขากด1พุ่งมาอย่างนี้ไม่รอดนะครับโดนผม1สวนตาย Starburst Stream ดับคาที่นะครับผมก็เก็บมาได้แล้วก็ไปตัดเลือดหลังป้อมเขานะครับก็จะได้ไม่เลือดเล่นด้วยเนาะ ช็อตนี้เราก็เริ่มที่จะสบายแล้วเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับก็มีปูมีมังกรมีอะไรเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับพยายามอย่าให้เงินเนี่ยน้อยกว่าฝั่ง Biron นะครับเราก็จะมีเปอร์เซ็นต์ชนะเขาสูงนะครับผม
それだけが、抗うことだけが、俺が今ここにいる理由だからだ。
An ally has been defeated.
俺たちってあいつらも生身の人間なんだ。そんな絶対の善悪人間には決められないんだ。きっと。ここだ。
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
人間の一番強い力だ。どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。刃に込められたものは相手の魂にまで届く。俺はそう信じる。
เคลียร์ wave ไปนะครับ โอเคตี creep ให้ หนึ่งให้โดน creep พร้อมๆกันนะครับแล้ว Biron เขา skill 2เข้ามานะครับผมเปิด ulti สวนเข้าไปตี trade นะครับโอเค อันนี้เราเข้าไปลึกไม่ได้นะ Biron เขา เหมือนจะเน้นต่อเราอย่างเดียวนะเมื่อกี้นะครับถ้าเขาจะเล่นเราต่อเราสู้เขาไหวนะครับแต่อันนี้คือเขาเน้นต่อแล้วก็เข้าป้อมเนาะ เหมือนเขาแค่มาล่อ ulti เราเฉยๆนะครับเราก็ต้อง2ให้โดนนะ2พยายาม1ให้โดนเพราะคีร่าเรามาด้วยนะครับโอเคเราชนะนะครับต้องดู minimap ด้วยนะครับว่าเพื่อนมาเติมหรือเปล่าถ้าเพื่อนมาเติมเนี่ยเราสามารถ สู้เขาได้นะครับแถมเป็นคีร่าด้วยเนี่ย Biron เนี่ยเป็นตัวละครที่มีเกราะเนี่ยเยอะมากนะครับผม แนะนำว่า พวกตัวละครที่มีเกราะเยอะเนี่ยพวก assassin ที่เป็น mage เนี่ยมันจะได้เปรียบนะครับผมก็ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็หาเงินไปก่อนนะครับตอนนี้ผมก็เรียกได้สั้นๆว่าผมก็รวยแทบเรียกว่าได้เป็น offlane ที่รวยแล้วนะครับก็ ผมก็ไม่ได้แพ้เลนด้วยนะครับ ก็ขยันมาเติมกลางก็ได้นะครับถ้าเกมเรานำนะ จากเป็นตัวที่แบบยังไงนะ เติมเลนไม่ค่อยไวแต่ถ้าเกมรูปเกมเนี่ยเราได้เปรียบเราก็สามารถมาเติมได้นะครับ อันนี้ผมกด ulti ยัดเข้าไปเลยนะแล้ว Biron เขา ulti แล้วนะครับอย่างนี้เราตี trade นะโอ้โหแต่เขา flick ว่ะ อย่างนี้เราเกินระยะเราไปนิดนึงนะครับเคลียร์ vanguard ดีกว่าโอเคได้ vanguard มาอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าการเงินเราเยอะเนี่ยเราก็จะได้เปรียบนะครับถ้าทุกคนสังเกตนะครับผมจะเน้นฟาร์มเน้นอะไรหมดเลยนะครับ creep ตัวเดียวเนี่ยผมจะพยายามเก็บให้ได้หมดเลยนะ ก็จะเป็นการทำให้เรารวยมีของแล้วก็จะกดดันฝั่งตรงข้ามได้ อย่างช็อตนี้เนี่ยผมก็อาจจะตีป้อมได้นะครับโอเคตีป้อมเลย ตีป้อมตีป้อมตีป้อม น่าจะได้นะครับผมโอเคได้ป้อมมาแล้ว ลิงว่ายังไงจังหวะนี้จะสู้กับผมหรือเปล่าลิงนี่ก็คือป่าฝั่งตรงข้ามนะครับโอเคเหมือนลิงจะตี creep นะ หารอจังหวะกด2ให้โดนโอเค2สไลด์โดน ulti ลิงไม่เหลือ skill นะครับสตาร์เบิร์สตีมกด stun ไปด้วยโอเคเก็บมาได้สวยจัดช็อตนี้ ก็เอาเพจัดนะครับช็อตนี้ ก็มาเคลียร์ wave ต่อ เดี๋ยวผมจะ warp ไปเลนล่างนะครับ ผมไม่ค่อยถูกกับไอเทน warp นี่สักเท่าไหร่วะทุกคนผมกดไม่ค่อยติดอ่ะ ผมกดไม่ค่อยติดนะ เนี่ยผมถ้าทุกคนสังเกตนะผมจะกดนานมากเลยนะแบบผมมันน่าจะ bug นะครับผม <laughs> กว่าจะ warp ได้นะครับก็ นานเอาเรื่องนะครับผมก็สลับเลนมาอยู่เลนล่างเนาะก็เคลียร์ wave เคลียร์อะไรไปนะครับถ้าตีป้อมได้ก็ตีนะครับ อันนี้เราก็มาเจอลิงกันอีกแล้วนะครับลิงก็เจอกับผมบ่อยมากเลยนะครับเกมนี้ผมก็เลยต้องถอยมาก่อนนะ คอยตั้งหลักอะไรก่อนนะครับ ก็ต้องหา มุมเล่นนะครับ ทีมเราได้ dark มาเนาะก็ chill แล้วเกมนี้ ก็เราก็ขยันทำ wave นะครับเพราะว่าทีมเราเนี่ยเล่นได้อยู่แล้วนะผมก็เชื่อมั่นในทีมผมเกมนี้นะครับเพราะว่าทีมผมเกมเนี่ยไม่ได้เล่นแย่นะครับ ทีมผมเนี่ยเลือกที่จะปล่อยบนนะครับผมก็ต้อง set wave ล่างช่วยเพื่อนเนาะ แล้วทีมเราเล่น wave ล่างนะครับก็ได้ลิงมานะครับผมสวยมากมาหลอด โหเพื่อนเนี่ยลึกไปหรือเปล่าก็มาหลอดผมก็ทายเหมือนกันนะครับโอเคครับผมก็ มาเติมเพื่อนนะช็อตนี้อาจจะพอเก็บได้สักตัวนะครับ โอเคมิง ulti ไปแล้วนะครับ ผมจะโฟกัสสจวตนะครับเพราะว่า Allain เนี่ยมันสามารถลงสจวตได้นะครับเพราะมี damage 3 hit เนาะ true damage โป้งโอเคครับยังแลกได้อยู่นะก็เก็บสจวตมาได้ ก็ถือว่ายังคุ้มอยู่ พอเกิดมาเนี่ยก็ กลับมาตี object นะครับก็มาช่วยเพื่อนตีมังกรเนาะ ทีมเราเนี่ยคุมมังกรคุม object อะไรเนี่ยดีมากเลยนะครับเพราะว่า เกมมันได้เปรียบด้วยนะครับรูปเกมตั้งแต่ต้นเกมคือทีมเราเนี่ยเล่นดีมากเลย เกมนี้นะผมจะออกเป็น full damage เลยนะครับก็จะออกเป็นดาบสายฟ้าเลยเนาะ หรือถ้าทุกคนไม่มั่นใจในดาบสายฟ้าก็ถ้าเล่นดาบสายฟ้าไม่ถนัดก็ไปเล่นThe Diminisher ได้นะครับหรือว่าดาบฟ้าหรือดาบใหม่นะครับก็ ไปเล่นกันได้นะครับ แต่เกมนี้ผมจะเน้นแรงนะครับเอามาล้วงสจวตด้วยก็ดาบสายฟ้าเนี่ยมันจะช็อตเป็นเวทนะครับก็สามารถล้วงสจวตได้เนาะ ของสจวตฟิกนะครับเมื่อกี้โอเคไม่เป็นไร หาอะไรฟาร์มแถวนี้ไปก่อนนะครับ ตัด wave ได้ตัดหมดนะครับมอนป่าอะไรมีเราก็ตัดหมดนะครับบอกเลย
一番強い力だ。どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。
รอจังหวะอย่างเดียวนะครับตอนนี้ลิเลียเข้าไป poke พุ่งเข้าไปโอเคถอยมาก่อนลิเลียเหมือนมุมจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็ลิเลียผมก็เกือบตายนะเมื่อกี้ก็ดีนะครับที่รอดมาได้เนาะถ้าลิเลียเข้าไปสุดกว่านี้ก็น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
いい感じだ。
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ สจวตเหมือนจะมานะ โอเคครับ โดดใส่สจวตเลย โอเค Starburst Stream โป้ง โอเค ตามสจวตนะครับ สวันโอเค ตีสจวตโอเค ได้สจวตมาอยู่นะครับ แต่ผมน่าจะตายนะครับ ก็ถือว่าเป็นแรกไปเนาะ ก็พอเกิดมาใหม่เนี่ย ผมก็มาอยู่เลนกลางนะครับ เพื่อนเราเนี่ยก็เอา dark นะครับ แล้วลิงพุ่งเข้ามาอีกลิงไม่ได้พุ่งดิเดินมาครับ ก็โดนผมดักไปครับ ลิงแบบ what the fuck อะช็อตเนี้ยแบบลิงแบบน่าจะงงนะครับว่าไอ้เหี้ย Allain มาจากไหน ก็ชิบหายไปนะครับ ลิงผมบอกเลยโดนผมดักโหดนะ ก็ต้องไปรีนะครับ ไม่มีเลือดเลนนะ ก็พอ reset เนี่ยก็มาดักเลนกลางต่อนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือแค่บ้านเหล็กกลางบ้านเหล็กเดียวนะครับ ก็เราก็จะได้ 3 ทางแล้วแล้วมาหลอดช็อคเข้าไปอย่างนี้สจวตอย่างนี้ผมเล็งสจวตเลยนะครับ โอเคสจวตก็ตายนะครับ ทีมผมเนี่ยบอกเลยว่าแก้สจวต หนักมากนะสจวตก็เล่นยากหน่อยครับ เกมนี้ก็มีทั้ง true damage ทั้ง damage เวทนะครับ ก็โอเคเก็บอีกกี้มาได้อีกหนึ่ง ก็เราก็ถ้าตีกลางได้เราก็น่าจะจบได้นะครับ โฮลี่เลียผม
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
รอดูจังหวะนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ก๊อตจะเกิดนะ เราน่าจะได้ก๊อตนะครับ เราช่วยกันตีน่าจะได้นะครับ โอเคก๊อตเกิดแล้วนะ เดี๋ยวผมรอรับเลี้ยวดีกว่า โอเค ฝั่งเขาไม่กล้าเล่นลึกนะครับ เราน่าจะได้ dark นะ ช่วยกัน burst น่าจะตายนะครับ ทีมเราเนี่ยตี object ไวนะครับ มีทั้ง True Damage นะครับ แล้วก็ Damage Phase ก็ตี dark มาได้ ผมก็จะ set wave ล่างขึ้นนะครับ ถ้าเราได้เลนกลางเลนนี้เนี่ยยังไงเราก็ไหวนะครับ มีทั้ง buff ก๊อตนะครับ ถ้าไม่ไหวผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ โอเค ดักไปก่อนนะครับ รอ Vanguard มาเนาะ ถ้า Vanguard เข้าป้อมเนี่ย เราก็โดดใส่สจวตอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค เซต wave ล่างก่อนนะ โอเค wave ล่างเสร็จแล้วนะครับ เลนบนก็คีร่าก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ ก็เหลือแค่เลนกลางเลนเดียวนะครับ สจวตเนี่ยเป็นตัวหนึ่งเป็นตัวละครหนึ่งนะครับ ที่กันบ้านช้านะ เพราะว่าเขาตีธรรมดาเบานะครับ โอเค เหมือนจะมีตัวหลุดก็เก็บไบรอนมาได้ ไบรอนนี้เกมนี้แหลมใช้ได้นะครับ โอเคครับ โดดสจวตไปอาร์ตีไปแล้ว โอเคนะผม Star Burst Stream โอ้ แต่มันฟิก โอ้เชียผมโดนป้อมตี แต่ทีมเราน่าจะตีป้อมชนะได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เกมนี้ก็ เป็นเกมที่กดเจอไบรอน offlane นะครับ ก็เป็นการที่ผมกดเจอไบรอนเนี่ย น่าจะเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมกดเจอใน rank ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิวซังด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ
世界を、そこに生きる人々を愛さない者に支配者たる資格はない。